สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับชมหาเหาใส่หัว ช่องที่จะมาคลายทุกข้อสงสัย ทุกเรื่องราวสาระความรู้ ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม หรือกดแจ้งเตือน เพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆได้กับเรา หาเหาใส่หัว จากโจรปล้นฆ่า ฆาตกรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ สู่พระอรหันต์บุตรแห่งพระโคดมศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา อหิงสกะ ชื่อเดิมของท่าน ชาวเมืองสาวัตถีอินเดีย องคุริมาน ผู้สวมมาลัยสร้อยคอ ทำจากนิ้วหัวแม่มือมนุษย์ คะขะ ผู้พ่อปุโรหิต แห่งราชสำนัก พระเจ้าปเสนทิโกศล ส่งอหิงสกะ ไปเรียนที่สำนัก ตักกศิลาสำนักศึกษาวิชาชั้นยอด อหิงสกะเรียนดีเรียนเร็ว ปรนนิบัติพระอาจารย์เป็นที่รักใคร่ จนเป็นที่อิจฉาของศิษย์อื่นๆเกิดการยุยงใส่ร้ายอหิงสกะ ว่าคิดชั่วกับพระอาจารย์ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนพระอาจารย์เริ่มเชื่อว่าเป็นความจริง จึงได้วางแผน กำจัดอหิงสกะ ออกจากสำนักตักกศิลา ด้วยอุบายหากต้องการที่จะสำเร็จวิชา ต้องฆ่าคนให้ได้หนึ่งพันคนเสียก่อน แล้วตัดนิ้วหัวแม่มือ มาเพื่อประกอบศิลปศาสตร์ อันชื่อว่าวิษณุมนต์ อหิงสกะ หลงเชื่อ จึงได้ออกไล่เข็นฆ่าผู้คน และตัดนิ้วมือมาทำมาลัย แขวนคอไว้ นี่ จึงเป็นที่มาของนาม องคุริมาน หลายปีผ่านไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ องคุริมานฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ความร้ายกาจเกินกว่าจะหยุดได้ เป็นที่ประวันพรั่นพรึงของชาวเมืองสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศล จึงวางแผนกำจัดองคุริมาน เพื่อชาวประชาจะได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ปุโรหิตคัคขะผู้พ่อ ขององคุริมาน จึงได้ให้นางมันตานีผู้มารดา เดินทางไปยังป่าองคุริมาน เพื่อแจ้งให้องคุริมาน ได้หนี ในการครั้งนั้น สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหัตผลขององคุลิมาล ถ้าพระองค์ไม่ทรงเป็นพระภาละ องคุลิมาลจะต้องทำมาตุฆาต จะเป็นเหตุให้องคุลิมาลไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมและเข้าสู่นิพพานได้ จึงได้เสด็จไปแต่เช้าตรู่ เพื่อหยุดองคุลิมาล ทันทีที่องคุลิมาลพบพระพุทธเจ้า ก็หมายฆ่าตัดนิ้วพระหัตถ์ทันที แต่องคุลิมาล วิ่งตามอย่างไรก็ไม่ทัน จนเหนื่อยหอบ จึงตะโกนให้พระพุทธเจ้าหยุด พระองค์จึงตรัสบอกว่า เราหยุดแล้ว แต่องคุลิมาลกลับตามไม่ทัน จึงหาว่าพระพุทธเจ้า มุสาวาท พระองค์จึงกล่าวต่อว่า เราหยุด จากการทำอกุศล อันให้ผลเป็นทุกข์นานแล้ว ส่วนท่านยังไม่หยุด พระสุรเสียงนั้นทำให้องคุลิมาลรู้สำนึก โทษของตน จึงทิ้งศาสตราวุธทั้งหมด และเอามาลัยนิ้วมือออกจากร่างกาย ไว้ณซอกภูเขา แล้วเข้าไปเฝ้าทูลขออุปสมบท และนี่คือที่มา ของพระอรหันต์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ องคุลิมาล คลิปต่อไป โปรดรอพบกับวิบากกรรม ของพระอรหันต์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพองคุลิมาล